คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ จะมีแนวทางของแอดกุ้งแก้ว แนวทางของศิษย์เก่าวอนอ เสือตัวที่ สิบสอง พี่นวลพาปลดหนี้ ผีน้อยให้โชค ไอ้ไข่ให้โชค แล้วก็แนวทางเลขโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของผีน้อยให้โชค ที่ให้โชคในงวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี้ เลขเด่นให้ศูนย์เลขศูนย์ก็มาหลักสิบบน สองตัวก็มีหกศูนย์ด้วยค่ะ เข้าสองตัวบนมาเป็นตัวกลับนะคะสำหรับเลขหกศูนย์งวดนี้ผีน้อยให้โชคก็ให้มาแล้วค่ะ จริงๆแอดมินก็ลงโพสต์ให้แล้วนะ แต่เผื่อว่าบางคนจะไม่เห็นโพสต์แอดมินก็เลยนำมาลงคลิปให้อีกทีนึง งวดสิบหกกันยายน เลขเด่นให้เด่นห้าวิ่งห้า สองตัวจะมีเลขห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า กับห้าห้า สามตัวมีสองชุดก็คือเลขแปดห้าเจ็ดกับแปดห้าเก้า ใครชอบเลขห้าก็น่าจะชอบแนวทางชุดนี้นะคะ ซึ่งเลขเด่นห้าก็จะมีห้าสอง ห้าเจ็ด กับห้าเก้า ไปตรงกันเลยกับเลขซองของเซียนอู และเลขห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด กับห้าเก้า ก็ตรงกันเลยกับแนวทางของแอดวิษณุนะคะ มาลุ้นกันว่าผีน้อยให้โชค จะให้โชคในงวดนี้อีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของศิษย์เก่าวอนอหนึ่งกันยายนงวดที่แล้วก็ไม่ได้มาตามที่นัดไว้นะคะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของศิษย์เก่าวอนองวดสิบหกกันยายน เลขเด่นบนให้เด่นแปดกับเก้า สองตัวบนมีสามหางเน้นๆก็คือเลขแปดหนึ่ง แปดเก้า กับเก้าหนึ่ง เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เลขแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งก็จะไปตรงกันเลยกับเลขซองถ้ำนาคา แล้วก็ตรงกันกับเลขของพี่ชัย แต่ว่าพี่ชัยให้เป็นแนวทางเลขล่าง ศิษย์เก่าวอนอให้เป็นแนวทางบนฟ้านะคะ สำหรับเลขแปดหนึ่งกับแปดเก้าจะตรงกันกับอาจารย์พี แล้วก็ตรงกับเลขซองอาจารย์นัดด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของศิษย์เก่าวอนองวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของพี่นวลพาปลดหนี้ใบสีดำชุดนี้นะคะ เป็นแนวทางที่แอดมินเห็นข้อมูลแค่บางงวด ซึ่งงวดนี้แอดมินก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็เลยนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สิบหก กันยายน พี่นวลพาปลดหนี้ เลขเด่นให้เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ด สองตัวเด่นจะมีเลขเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก กับเจ็ดเก้า เลขสามตัวก็ให้มาสองชุด เลขสี่เจ็ดห้า กับสี่เจ็ดเก้า นะคะ เลขของพี่นวลก็จะมีตัวเลขที่ไปตรงกันเลยกับแนวทางของแอดนภุค่ะ ก็คือเลขเจ็ดสาม กับเจ็ดเก้า แล้วก็ตรงกันเลขสามตัวเลขสี่เจ็ดเก้าด้วยนะคะ งวดนี้พี่นวลจะพาปลดหนี้ได้ไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวทางของแอดกุ้งแก้ว งวดที่แล้วหนึ่งกันยายน แนวทางของแอดกุ้งแก้วก็จับคู่หลุดไปค่ะ เลขธูปก็ไม่เข้านะคะ ส่วนเลขเด่นให้เด่นหกวิ่งหก เลขหกก็มาบนฟ้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนเลยค่ะ งวดนี้ก็ลุ้นให้กลับมาเข้าทั้งสองตัวและสามตัวไปเลยนะคะ มาดูกันเลยกับแนวทางของงวด สิบหก กันยายน แอดกุ้งแก้ว เลขเด่นให้วิ่งหกรูดหก สามตัวชุดเดียว แปดหกห้า อย่าลืมตัดสองตัวกันด้วยนะคะ จะได้เลข แปดหก แปดห้า กับ หกห้า สำหรับเลขสองตัวมีเลข หกเก้า หกเจ็ด กับ หกสี่ ในส่วนของเลขธูปแอดมินเห็นชัดแค่สองตัวก็คือเลข หนึ่งสอง ตัวด้านบนไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ที่เจ้าของข้อมูลจัดมาให้ก็คือเลข แปดหนึ่งสอง กับ ศูนย์หนึ่งสอง ถ้าชอบสองชุดนี้ก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยค่ะ ซึ่งจะได้เลข แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง งวดนี้เลขเด่นหกก็ให้มาตรงกันหลายสำนักเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นแนวทางของอาจารย์นัทกับอาจารย์นอตตี้ ที่ตรงกับอาจารย์นอตตี้ก็มีเลข หกสี่ หกห้า กับ หกเจ็ด และที่ตรงกับอาจารย์นัทก็คือเลข หกสี่ หกห้า หกเจ็ด กับ หกแปด นะคะ มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของแอดกุ้งแก้วจะมาไหมนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดไปก็เป็นแนวทางของเสือตัวที่ สิบสอง หนึ่งกันยายนงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลงแนวทางให้เพราะว่าไม่เห็นแนวทางของเขานะคะ สำหรับสถิติก่อนหน้านี้ทั้งสามงวดก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เข้าสองงวดและหลุดไปหนึ่งงวด โดยในงวด สิบหก กรกฎาคมเข้า สามหก และมี สี่หนึ่ง มาในงวด หนึ่ง สิงหาคม สำหรับงวด สิบหก สิงหาคมก็คืองวดที่หลุดไปนะคะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของงวด สิบหก กันยายน เสือตัวที่ สิบสอง ขึ้นทางเหนือจะให้เด่น เจ็ด วิ่ง เจ็ด สองตัวบนก็คือเลข เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ กับ เจ็ดห้า สามตัวบนให้ สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สามเจ็ดแปด กับ สามเจ็ดเก้า และถ้าลงใต้ก็ให้เด่น สาม วิ่ง สาม เลขสองตัวล่าง มีเลข สามหนึ่ง ศูนย์สาม กับ หนึ่งเก้า ตัวเลขของเสือตัวที่ สิบสอง ก็ตรงกันเลยกับตัวเลขของแอดน้ำพุเลยค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ เลขสองตัวบนตรงกันสองหาง เลข เจ็ดแปด กับ เจ็ดเก้า สองตัวล่างตรงกันเลข สามหนึ่ง สำหรับเลขสามตัวก็ตรงกันทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลข สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สามเจ็ดแปด กับ สามเจ็ดเก้า ตรงกันทั้งสี่หางเลยนะคะ สำหรับเลขสามตัว ส่วนเลข สี่เจ็ดเก้า ก็ยังไปตรงกันกับพี่นวลด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของเสือตัวที่ สิบสอง จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค ผลงานสองงวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เข้าหนึ่งงวดในงวด สิบหก สิงหาคม ที่ให้เลขสองตัวรางวัลที่หนึ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด ก็เข้าสองตัวบนตรงๆนะคะ สำหรับงวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี้ก็คืองวดที่หลุดไปค่ะ มาแก้มือกันกับแนวทางของงวด สิบหก กันยายน ไอ้ไข่ให้โชค เลขรางวัลที่หนึ่ง เลขสามตัว เจ็ดแปดห้า สองตัวรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลข เจ็ดแปด แปดห้า กับ เจ็ดห้า ในส่วนของเลขท้ายสองตัว ให้ เจ็ดเก้า สองเจ็ด กับ เจ็ดสาม เลข เจ็ดเก้า ก็ให้กลับหัวเป็น เจ็ดหก มาด้วยค่ะ แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคก็ให้มาคล้ายๆกันเลยกับแนวทางของฝันเป็นจริงเลยค่ะ เลขสองตัวจะตรงกันเลข สองเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด กับ แปดห้า สำหรับสามตัวไอ้ไข่ให้โชคให้ เจ็ดแปดห้า ส่วนฝันเป็นจริงให้ ห้าเจ็ดแปด ซึ่งก็เป็นตัวเลขชุดเดียวกันเลย แต่แค่สลับตำแหน่งเท่านั้นนะ ให้มาเหมือนกันเกือบทุกตัว เหมือนกันขนาดนี้อาจจะลอกการบ้านกันมาไหมนะ แอดมินล้อเล่นค่ะ งวดนี้ก็มาดูกันว่าไอ้ไข่ให้โชค จะให้โชคพวกเราไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของแอดฟินิกซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางของเขาไปแล้วสองชุด ก็คือสองชุดนี้เป็นแนวทางเลขติดลมบนแล้วก็แนวทางเลขชุดเต็มนะคะ ส่วนแนวทางเพิ่มเติมก็คือเลขโค้งสุดท้ายใบนี้ค่ะ งวดที่แล้วเลขโค้งสุดท้ายก็เข้าบนฟ้าศูนย์หกอยู่นะ สำหรับงวดนี้เลขโค้งสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าหกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมา หกสาม หกสี่ กับ หกเก้า แน่ๆ ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านค่ะ ทบทวนแนวทางสองชุดก่อนหน้านี้สักนิดนึงนะคะ เลขติดลมบนให้วิ่งเก้า สองตัวบนมี เก้าสอง เก้าสาม กับ เก้าหก ส่วนชุดเต็มให้เด่น สาม กับ เก้า สองตัวจะมีเลข หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม กับ เก้าหก จะเห็นว่าเลข หกสาม ให้มาตรงกันกับแนวทางเลขชุดเต็มเลยค่ะ ส่วนเลข หกเก้า ก็ให้มาเหมือนกันทั้งสามชุดเลยนะคะ ดังนั้นเลขในโค้งสุดท้ายก็จะมีแค่ หกสี่ ตัวเดียวที่ไม่ชนกันกับสองชุดก่อนหน้านี้ ซึ่งเลข หกสี่ ก็ให้มาตรงกันกับแนวทางของอาจารย์นอตตี้ เลขซองลาภผลบุญทวี เลขซองอาจารย์สันเพชร เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝั่งเพชร และก็ตรงกันกับอีกหลายๆสำนักเลยค่ะ งวดนี้ก็มาดูกันว่าเลขของแอดฟินิกจะมาไหม จะเข้าชุดไหน มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ในส่วนของการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วค่ะ และไม่ว่าเลขตัวไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ